ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:10 นาทีค่ะทุกคนแก้วตาเพิ่งจะตื่นนะ อยู่หน้าที่พักค่ะเพิ่งจ่ายที่พัก ไป เกือบ 1 สัปดาห์นะ <laughs> จ่ายที่พักล่วงหน้าเกือบ1 สัปดาห์เพราะว่าที่พักที่เนี่ยดีมากๆติดกับโรงเรียนมัธยมแล้วก็ติดกับพระธาตุภูสีติดกับตลาดกลางคืนด้วยแก้วตาจองผ่านแอปพลิเคชัน trip.com นะตีเฉลี่ยก็คืนละ100 บาทวันนี้แก้วตานอนคนเดียวในห้องไม่มีนักท่องเที่ยวมาพักด้วยเลยแบบเป็นส่วนตัวมากๆนะคุ้มค่ามากๆกับราคา100 บาทมีแอร์เย็นๆแล้วก็ เป็นที่นอนยางพาราผ้าห่มหมอนคือสะอาดสะอ้านมากแก้วตาแนะนำนะถ้าใครจะมาเที่ยว Luang-prabang แล้วแบบเดินทาง backpacker เหมือนแก้วตานะทุกคน นี่เลย ด้านหน้าที่พักนะเดี๋ยวแก้วตาจะเอาลิงก์ของ trip.com แล้วก็แผนที่แปะไว้ในคำอธิบายนะคะทุกคน แก้วตาหิวข้าวมากๆบ่าย 2แล้วนะนี่จะเป็นการกินข้าวเช้าบ่าย 2นะจ๊ะ แดดมากเลย แก้วตามาถ่ายคลิปช่วงเดือนตุลาคมนะ นักท่องเที่ยวเบาบางมากๆคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรน่าจะเดินเที่ยวไปพลางๆนะ มันย้อนแสงทุกคนเดี๋ยวแก้วตาถ่ายด้านหน้าให้ดูก็แล้วกัน ถ่ายหน้าตัวเองไม่ได้ตอนนี้ มืดมากๆร้านนี้อร่อยเขาเรียกว่านมเหนียวนะ อยู่หน้าที่พักเลยสบายดี ขายจอกเท่าไหร่เลย
เจ้าสาวค่ะ
จอก 20,000 ข้าเจ้านิยมกิน รสชาติหลายๆ
ไม่ยากกว่า
ข้าเจ้าแบบมักซื้ออันรสใด
โกโก้
โกโก้บ่
เป็นนมเหนียว
นมเหนียวงั้นเอาโกโก้จอกหนึ่ง20,000 กีบ 20,000 กีบประมาณคิดเป็นเงินบาทไทย30ประมาณ30 บาท เดี๋ยวนับเงินก่อนดู <laughs> 20,000เหลือเงินอันน้อยนิดก็เลยรีบจ่ายค่าห้องไว้ก่อนนะจ่ายค่าห้องไป ล่วงหน้า7 วันเลย7 วัน700แล้วก็มาอยู่ก่อนหน้านั้นอีก2 คืน เป็น7 8 9 9 วันนะทุกคนที่ Luang-prabang นะ คลิปนี้อาจจะ เป็นแบบคลิปเที่ยว Luang-prabang ไปเรื่อยๆ นมเหนียวก็มี ขายอยู่หน้าโรงเรียนมัธยม เนี่ย ใส่แว่นปกปิดขอบตาดำ เพิ่งตื่นมาเมาค้าง <laughs> เสียงนี่เปลี่ยนตลอดเลย เสียงแหบ เมาค้าง อู้ขอบใจเอื้อย
ใจ
เป็นโกโก้ ให้มันละลายบ่
ตักกินเลย
ตักกินเลยบ่
ตักกินเลยก็ได้ถ้าละลายก็ได้
อ๋อเดี๋ยวชิม ปิดเขียวคักเลยได้รุ่นนี้ โกโก้นะแกตาอาจจะพูดไปด้วยแล้วก็ยิ้มติดฟันไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> มา มันเป็นแบบ โกโก้ใส่นม แซ่บ เพิ่มเบาหวานเลยรุ่นนี้ <laughs> เบาหวาน อร่อย อ๋อติดปาก เดี๋ยวให้มันละลายก่อน มันดูดมาขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวให้น้ำแข็งละลายเดี๋ยวมันจะดูดขึ้น <laughs> ข้างหน้ามีร้านเมี่ยงคำเดี๋ยวไปกินเมี่ยงคำ อาจจะชิมทีละอย่างนะทุกคน เดินกินไปเรื่อยๆ เจอร้านเมี่ยง สบายด
สบายีดีเมี่ยงคำลาวเด้อ
อ่ะเดี๋ยวลองชิม เดี๋ยววางขอวางหน่อยเด้อ
จะสุดหนึ่ง10,000แล้วมี10อัน
สุดหนึ่ง10,000มี10 อัน
นั่นแหละ อันนี้เป็นข้าวเหนียวอันนี้นะ
เอา สุดใจดีโน่ อันนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอันนี้เป็นไส้มะเขือ
ใส่มะเขืออันนี้ผักอีเลิศบ่
ผักอีเลิศอันนี้
ใบชะพูคนไทยเขาเอิ้น <laughs> อ๋อบ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศ
ใบคนไทยจะเอิ้นใบสะพู บ้านเขาเอิ้นผักอีเลิศแล้ว
เขาเจ้านิยมกินอันแบบใดหลายเลย
ก็ผสมกันแต่ส่วนหลายมักอันนี้เป็นส่วนใหญ่
10 อันข่อยสิกินบ่เบิดอ่ะข่อยลองซิมสัก
เอาห้าอันก็ได้
เอา5 อันเนาะเดี๋ยวให้เจ้าไล่เงินให้เดี๋ยวสินั่งซิมอยู่นี่แหละแต่บ่ได้ใส่ถุง
ห้าอัน เอาใส่มะเดื่อน่ะ
อันนี้บักเดือเนาะแต่ละอันนี่ใส่บ่คือกันบ่
อันนี้มันอันใส่คือกันแต่ว่าต่างแต่ผัก
อ๋อ
อันนี้มันไส้เดียวกัน
หยิบเลยบ่แม่
กินได้เลย
หยิบเลยเนาะอันนี้ล้างมือมาเลยเด้อ <laughs> ล้างมือเลย หยิบเลยเนาะแล้วก็กินเลยแม่นบ่
กินได้เลย แล้วเรามักเผ็ดกับมักเผ็ด
อ๋อมีบักเพชรพร้อมคันมา
มีเป็นคำ
อู้คำใหญ่ถูก มา street food ข้างทางแก้วตาเคยมากินกับน้องๆนะ บ่รู้ว่าเราจื่อเขาได้บ่นะสิจื่อบ่ได้ <laughs> มาคำแรกอันนี้เป็นผักสลัดมีขนมจีนมีมะเดื่อ ลูกค้ามาแล้ว
ไอ้รู้ได้ป่ะเนี่ย
<laughs>
อันละ1,000 กีบน่ะ
ใส่ก้น กับ
เอาอันเอาอย่างละห้าดู
กะหล่ำปีเอาเอาแต่เนี่ย กะหล่ำ
ก็ลำบอแหละเอาแต่
อืม พริกแห้ง
อันว่าเผ็ดแล้วแซ่บ
ชอบ
มักเผ็ดละกับบ่มักเผ็ดก็กับคือว่าเผ็ดแห้ง
กินกับมะเขือนี่แซ่บ คำแรกผ่านไป อันนี้เป็นแบบกะหล่ำ
กะหล่ำลวก
กะหล่ำ กะหล่ำนี้ใส่อันนี้บ่เพราะ
ใส่เป็นข้าวเหนียว
นั่นแหละ
อ๋อเป็นข้าวเหนียว
นั่นแหละ
มันเป็นข้าวเหนียวนะ โอ้แซ่บ เผ็ด กะหล่ำอันนี้เอาเป็นหนึ่งซะก่อนมากะหล่ำ
ลวก
ลวกเนาะ อ๋ออันนี้เป็นไส้ข้าวเหนียวนะ
ถ้าเราบ่ลวกแล้วมันใบดิบแล้วมันแตก
มันแตกเนาะมันห่อไปได้เนาะ
มันห่อบ่ได้มันแข็ง
ถ้าเรามาห่อแล้วไปมันแห้ง
มันจะมีถั่วดินอยู่ใน
เป็นมันๆอย่างนี้อ่ะ
เออมันถั่วดิน
อร่อย แนะนำเลยอันนี้แซ่บ ติดใจเอาอีกคำ คำที่สามแล้วนะ ซื้อหลายกินบ่เบิร์ด เพราะจิโร่กินไปเรื่อยๆเลย
<laughs> อ่า มาอยู่ที่ละอาหารหลายได้เลย
แม่นสิได้มากินหลายอยู่หรอกเพราะว่าเช่าห้องพักอยู่นี้ hotel นี้นะ เช่าไว้8 คืน <laughs> แม่น
แซ่บเกิน นะ
เช่าไว้8 คืน อร่อย ขายเบิร์ดอยู่บ่แม่
แม่
ให้จำ
เพราะว่าค่ายจำแรง
7-8โมงพุ่นเด้
จนค่ำเลยเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ตอนค่ำแล้วก็แค่มาตลาดหมู
ขายมาจักปีแล้ว
สาวไป
อยู่นี่นะ
คนช่วยแม่ <laughs>
แซ่บอะไร ติดใจ เดี๋ยวลองใบชะพู ปกติบ่ค่อยมักปานใดนะผักอีเลิศนี่ เอาแบบนี้เลยเพิ่งเฮ็ดใหม่ๆ
นั่นแหละ มันจะหอมนิดนึง
อันนี้เป็นใบชะพูนะ มันจะมี มะเดื่อขนมจีนอันนี้เป็นใส่อย่างเลย
ใส่ ไอ้ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ
เอามะเขือเห็ด
แล้วอันนี้เป็นใส่ข้าวเหนียว
ตัวนี้เป็นไส้ข้าวเหนียว
ไป แซ่บ
มาเซาไล่มือมาโครงการเขื่อนของห้องเมืองลาวอยู่
บอกมาเที่ยว
มาเที่ยว
แม่มาเที่ยวซื้อๆบอก
โครงการเด้ เพราะว่าวันที่26ก็จะอีแลนเด้
อ๋ออ๋ออ๋อรุ่นเอื้อยจาก Luang-prabang เพิ่นก็มาลงแหลนอยู่นี่อยู่
นั่นแหละมันลงแลนไปบางฮอตทั่วปีแล้วก็มา วันที่26เดือน10แล้วก็เจ้าจะมีโครงการมา
เพิ่นบอกอยู่ว่าให้ลูกนะอยู่ต่อฮอดวันที่25เพราะว่าเพิ่นสิพาไปแล่น
แม่น
ก็เลยบ่มั่นใจว่าสิได้อยู่ฮอดอยู่บ่
วันที่25 26ก็เจ้าแลนพอดีชื่อวันเสาร์
อันนี้มันอยากแข็งๆจังหน่อยเพราะว่าเฮาเพิ่งสิไปถอนแข้วมา <laughs> ย่ำข้างซ้ายบ่ถนัด
มันจะมีมากอันนั้นพร้อมเลย
มันมีมากแน่
แม่มันแข็งมักเดือแต่ว่า
มันแข็ง
อันนี้อะแซ่บ กินไปสี่อันแล้วอันนี้อันสุดท้าย มา ตอนแรงกลับมาก็สิมาแวะอีก
แล้ว
เนี่ย ขายมา20 ปีแล้ว แนะนำนะถ้าใครจะชิมอ่ะทุกคนตัวนี้นะ อร่อย
เอาเขาได้ลูก ปนกันปะ
โอ้
อีเลือบอกสิ
จ่ายเงินก่อน หมดไป5,000กีบนะ ฝรั่งเขาเคยกินบ่เอ้ย
กินนะ
กินอยู่เนาะ
ฝรั่งกินแต่ว่าคนจีนบ่กิน
อ๋อคนจีนบ่กินแต่ฝรั่งกินเนาะ
ฝรั่งกิน
อ๋อ
กินส่วนน้อยจีน
คนจีนนี่จะแบบบ่กล้ากินปานใด
เขาคือคิดว่ามันแปลกๆเนาะ
ฝรั่ง แม่นแหละ เอาเขาได้
เอารวมได้แต่15
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ
แล้วขอบใจคือกัน
ไปเอาแวะร้านนี้อีกซะเนาะ <laughs> ร้านอะไรเอ่ย เป็นรถเข็นผลไม้ แต่ว่าเรายังไม่กินข้าวทุกคน เดี๋ยวกลัวเจ็บท้อง เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวแวะอุดหนุน ไม่กล้ายิ้มเลยอะ เพราะว่าผักติดฟัน <laughs> ถ้าเห็นอะไรแปลกๆติดฟันก็อย่าเพิ่งแบบ ทักท้วงแก้วตานะทุกคน เพราะว่าแก้วตาก็ค่อนข้างที่จะเขินนิดนึง เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะ รอให้นมเหนียวละลาย ตอนนี้มันดูดไม่ขึ้นอะ ตื่นมาตอนเช้าๆอ่ะ คิดว่ามันจะหนาวทุกคนไม่หนาวเลยอ่ะ บรรยากาศ สี่แยกตลาดกลางคืนนะ เขาเรียกตลาดมืดตลาดกลางคืน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตอนกลางวันนะ รถแท็กซี่ รถโดยสารแท็กซี่ รถไอศครีม
คิดว่า
แบบดั้งเดิมทุกคน
40 ปลายได้ยินว่าแม่ เป็นห้านขายเนาะ
อยู่ที่นี่เขาจะเรียกว่ากะแลมนะกะแลมก็คือไอศครีมนั่นเอง แก้วตาจะข้ามถนน รถเยอะ แขวง Luang-prabang เป็นแขวงที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะคะ ช่วงตอนกลางวันนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวค่ะทุกคน เราจะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าช่วงเย็นช่วงค่ำๆเงี้ยนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ รถแท็กซี่นำเที่ยว อันนี้ 20,000 กีบประมาณ 30 กว่าบาทนะ ถ้าเราไปคาเฟ่ก็บางครั้งก็ตาจ่าย <laughs> แก้วละ100เลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบซอยตลาดอาหารกลางคืนน่ะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดขายนะ มันยังกลางวันอยู่ <laughs> ยังไม่ใช่กลางคืน ซอยเล็กๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแก้วตาพาเดินไปเรื่อยๆนะ เห็นอะไรน่าสนใจเดี๋ยวแก้วตาจะถ่ายคลิปให้ดู ตอนนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศข้างหน้าไปก่อน เพราะว่าแก้วตาถ่ายตัวเองไม่ได้มันย้อนแสงมากๆเลย แก้วตาไม่เคยมาใส่บาตรยามเช้าเลยนะ อยู่ที่หน้าวัดใหม่อ่ะ จะมาครั้งไหนก็ฝนตกบ้าง <laughs> คนเยอะบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่มีโอกาสมาถ่ายคลิปบรรยากาศแบบใส่บาตรยามเช้าเลย ตอนกลางวันก็น่ามาเดินนะทุกคนมันสงบดีอ่ะ แก้วตาถามร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการที่พักเขาบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยมาก ทั้งที่แบบมันน่าจะเยอะแล้วอ่ะ มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย อันนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคน ชื่อว่าร้านมนต์เสน่ห์ เป็นบ้าน2ชั้นน่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ทาด้วยสีขาว บรรยากาศตอนบ่าย 2:30แล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้ากล้องไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ เนี่ย ธงแบบปลิวมาก บ้านป่าขาม อ๋อ แก้วตาเพิ่งรู้ว่าในจุดเนี้ย ชื่อว่าบ้านป่าขาม ดูตู้ ATM เขานะทุกคน น่ารักมากเลย ต้นไม้ขนาดใหญ่ อุ้ยเย็นมากๆ น่าเดินอยู่นะเนี่ย แก้วตาเอารองเท้าวิ่งมาด้วย กะว่าแบบมีโอกาสตอนเย็นๆจะไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ว่า แก้วตาดูค่าเฉลี่ยของอากาศนะ หมายถึงว่าถ้าเราไปวิ่ง <laughs> สบายดี ถ้าเราไปวิ่งนะ อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้วัดใหม่นะคะทุกคน จุดที่เขาใส่บาตรตอนเช้าอ่ะ ก็คือจุดนี้เลย ตรงนี้มันจะมีร้านโจ๊ก ร้านข้าวต้มยามเช้านะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากๆ ราคาไม่แพงด้วย แต่เรามาไม่ทันนะ <laughs> ตื่นสาย ชาวต่างชาติมาเที่ยว แก้วตาใส่กางเกงขายาวมา เพราะว่าไม่ได้กลัวร้อนกลัวดำกลัวอะไรหรอกทุกคน บางทีเราเข้าไปในวัดเงี้ย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นผ้าถุง แล้วก็เป็นการเคารพให้เกียรติสถานที่ด้วย แก้วตาจะเดินหาที่นั่งแล้วก็ กินนมเหนียวก่อนทุกคน ขี้เกียจถือ <laughs> คุณป้าขายอะไรเอ่ย ร้านค้ามินิข้างทาง โอ้ ร้านค้าน่ารัก <laughs> ข้างทาง แก้วตาชอบแวะแบบ ร้านค้าเล็กๆนะ จะได้อุดหนุนชาวบ้าน ที่จริงเราก็อยากไปร้านใหญ่ๆนะทุกคน แต่ว่าเราไม่มีเงิน <laughs> ร้านนวดนะเนี่ย โอ้โห เป็นอาคาร2ชั้นนะจ๊ะ ร้านนวด แก้วตาขึ้นทางนี้ดีกว่าทุกคน จะได้ไม่ร้อน คนเขาน่าจะไม่ค่อยเดินตรงนี้นะ <laughs> มันเป็นวัดพระธาตุภูสีนะ ที่อยู่บนภูเขาอะ แต่ว่าเรายังไม่ขึ้นตอนนี้หรอก เหนื่อย แก้วตาพามาขึ้นหลายครั้งแล้ว ในคลิปเก่าๆที่มาเที่ยว Luang-prabang นะทุกคน คลิปนี้ที่แก้วตามา Luang-prabang ก็ อยากมาพักผ่อนด้วยแหละทุกคน ก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแบบเป็นกิจจลักษณะนะ ก็คงจะไปเรื่อยๆอ่ะ สวยมากอะทุกคน สวยมากๆ อยู่ด้านหน้าพระราชวังนะ เดี๋ยวแก้วตาแพนกล้องให้ดูทุกคน ข้างหน้าเราก็จะเป็นพระราชวัง เป็นพิพิธภัณฑ์นะ ข้างในมันถ่ายคลิปไม่ได้แก้วตาก็เลยไม่ได้พาเข้าชมอ่ะทุกคน หมายถึงว่าตรงด้านในข้างหน้านู่นน่ะค่ะ เขาไม่ให้เราถ่ายรูปถ่ายคลิป เอาเป็นว่าเรายืนถ่ายตรงนี้ก็แล้วกัน วัดป่าหอก วัดป่าหอก เนี่ยทุกคน สวยมากเลยนะ แก้วตาเคยอ่านป้ายนะ เขากำลังจะบูรณะใหม่ค่ะ ได้งบมาจากยูเนสโกนะ สวยมากๆเลย มาแบบตอนกลางวันโคตรดีเลย <laughs> มันไม่วุ่นวายอ่ะทุกคน แต่ว่าปกติช่วงที่แก้วตาเคยมาตอนกลางวันในช่วงเดือนอื่นๆเงี้ย ทัวร์จีนเยอะมากๆ แต่ว่าหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้ทัวร์จีนน้อยมากๆเลยอ่ะ โอ้เย็นมาก แก้วตาอาจจะนั่งตรงนี้ก่อนทุกคน เนี่ย เดี๋ยวกินนมเหนียว พระธาตุ โอ้สบายดีเอื้อย อันนี้เขาเอิ้นพระธาตุอีหยัง
อ๋อ อันพระธาตุหยังบ่
<laughs>
เด้เพิ่นถามว่าพระธาตุ
บ่ฮู้ <laughs> งามขนาด
พระธาตุ
ฮู้แต่ว่าเป็นพระธาตุ <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อพระธาตุหยัง อ๋อ ทางขึ้นวัดพระธาตุภูสี <laughs> ขอบใจ สวย ดูวิวสิทุกคน มาเที่ยวแบบ private มากๆเลย ไม่มีใครเลย นอกจากแก้วตานะที่อยู่จุดนี้ สวยมาก เดี๋ยวแก้วตากินนมเหนียวก่อน <laughs> ขี้เกียจถือนะ กลัวมันเปื้อนน่ะ กลัวมันหกใส่แล้วมันเหนียว แดดมากเลยทุกคน อย่างร้อนเลย เกือบตกบันได <laughs> มัวแต่ชมวิว ลืมดูบันได หิวอีกแล้วทุกคน หิวอีกแล้วนะ หิวบ่อยมากๆเลยอะ